สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ แอป Android Auto นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด นะครับตัวเต็มนะครับตอนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือถือ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี นะครับ ก็ เดี๋ยวดูเวอร์ชัน Android กันก่อนนะครับ อ่า Android Auto นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด จุดหกสองสองหนึ่งสองสี่ นะครับ Android Auto นะครับ มือถือเครื่องนี้ก็ไม่ได้รูทนะครับ เป็นมือถือ ธรรมดานี้ จะลองเสียบดูนะครับ ก็มีแอปโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด ก็มีแอปโชว์ขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยว test ทีละแอปเลยนะครับ นี่แอป CarStream นะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้นะครับ
ลดแรงสูงสุดหกต่อ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ ไปช็อปเลย
จะใช้งานได้นะครับ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ car Stream ใช้งานได้นะครับ ดู Fermata Auto กันบ้าง นะครับ อันนี้ในส่วนของเมนูของทีวีนะครับ
ชีวิตในบ้านเนี่ยยังพออยู่พอกินนะคะ แต่ตอนนี้สามีล้มป่วย ท่ามกลางภาวะค่าใช้จ่ายรอบตัวที่สูงขึ้นทั้งหมดนะคะ บางทีเธอก็บอกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันค่ะ
ซามอิบราฮิม ไอซิมฮัสซานก็ขึ้นไม่ได้
ในส่วนของ YouTube นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ YouTube ส่วนนี้เป็นเบราว์เซอร์นะครับ ก็พิมพ์เน็ตอะไรได้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ Fermata นะครับ นี้เดี๋ยวมาดู Screen to Auto นะครับ นะครับก็ Screen to Auto ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะลองเข้า YouTube นะครับ
Hilux Revo Double Cab ความสะดวก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ
ก็ใช้ได้นะครับก็โอเคนะครับ แอปดูทีวีนะครับ เอ เอส Play นะครับ
กองพันข่าวกรองทางทหาร ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน ต้องเผชิญกับข่าวร้ายหลังเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการได้เพียงสองเดือน
เหตุครั้งร้ายแรงนะครับที่เขาได้รับเมื่อปีก่อนนะครับทางรถยนต์ที่
ก็ใช้งานได้นะครับก็วันนี้ก็มารีวิวกันสั้นๆนะครับ
ทำให้ต้องรับ
นะครับว่า Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ Android Auto นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด ก็ยังสามารถใช้งาน ลงแอป ดู YouTube ที วี ออนไลน์นะครับ แอป CarStream Fermata Auto แล้วก็ Screen to Auto ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่จะอัปเดตก็อัปเดตได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่อยากอัปเดตก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะครับ รอให้ หน้าจอในแจ้งเตือนการอัปเดตนะครับ แล้วค่อย อัปเดตก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ